ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีญาติที่ไม่เคยเจอกันตั้ง 30 ปีอยู่ที่ประเทศจีน เรื่องก็มีอยู่ว่าพ่อเล่าให้ฟังว่าเรามีญาติอยู่ที่ประเทศจีนด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่ไหโข่วหรือเกาะไหหลำว่าแล้วตรุษจีนนี่ก็จองตั๋วบินสานฝันพ่อให้เป็นจริงไปเลย โดยแบงค์เองก็มาที่นี่เป็นครั้งแรก มาถึงบ้านก็จุดประทัดต้อนรับทันที ช่วงนี้อากาศที่นี่ค่อนข้างหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 15 องศา ที่เขาพาชมอยู่นี้ก็จะเป็นบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมา 3 ชั้น ซึ่งจะอยู่ข้างๆกับบ้านเดิมบ้านที่อากงแบงค์เคยนอนอยู่ตรงนี้เลย เขาก็พาเดินชมด้านในไปเรื่อยๆ แต่พอเข้ามาด้านในก็แอบตกใจมากว่ามีรูปครอบครัวเราแขวนอยู่ที่กำแพง ที่ยืนตรงอยู่นี้ก็เป็นรูปแบงค์เองตอนเด็กครับ แต่ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ไม่มีคนนอนแล้วนะ เขาจะปิดไว้เฉยๆ และเอามาไหว้บรรพบุรุษแทน พ่อก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอากงกับอาเนะลำบากมากตอนอยู่ที่นี่ และต้องนั่งเรือสำเภาเสื่อผืนหมอนใบไปเจอที่ไทย หลังจากนั้นก็สั่งให้พ่อแบงค์เขียนจดหมายติดต่อที่นี่มาตลอดผ่านทางสมาคม พ่อกับแม่แบงค์ก็พูดภาษาจีนได้ ส่วนตัวแบงค์ก็ฟังได้อิเตียนเตียน และอยากบอกว่าญาติต้อนรับดีมาก นอกจากจุดประทัดต้อนรับแล้ว กลางคืนก็ยังจุดพลุฉลองให้อีก รู้สึกอบอุ่นและรู้สึกถึงความสุขที่พ่อแม่มีเลย รอติดตามคลิปต่อไปจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ สวัสดีครับ